สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับบทความจากคุณโซดาน้ำซึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลโดยชื่อบทความว่าช่วยเติมเต็มให้ตำนานโดยที่เหล่าหมู่มารไม่รู้ตัว มีข้อความดังนี้ครับ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าผลลัพธ์ทางคดีจะปิดฉากลงในรูปแบบใดลุงพลแห่งหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านกกอกจะถูกประวัติศาสตร์จารึกให้กลายเป็นบุคคลในตำนานที่ผู้คนจะต้องล่ำลือกล่าวขานไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว เรื่องมหัศจรรย์เช่นนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆและยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกหรือไม่ เมื่อมีชาวบ้านผู้ที่อาจจะกล่าวได้ว่าสุดแสนจะธรรมดาคนหนึ่ง ที่ขณะนี้ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ของยุคโซเชียลไปแล้ว จนเชื่อว่าแม้แต่นักเขียนนวนิยายระดับมือรางวัลที่เลื่องชื่อยังอาจต้องเผลอ เอามือมาปิดที่ปากตัวเองอย่างลืมตัว เมื่อได้อ่านพล็อตเรื่องของนวนิยาย ที่แสนมหัศจรรย์เรื่องนี้ ผมเดาว่าบรรดานักเขียนนวนิยายสมองเพชรเหล่านั้น อาจจะถึงกับทุบโต๊ะเปรี้ยงและฟันธงไปเลยว่า นี่คือนวนิยายที่มีพล็อตเรื่องที่ ลึกล้ำเหนือจินตนาการเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายธรรมะ ที่มุ่งเดินหน้าไปบนเส้นทางของสายบุญโดยไม่ได้ถือเอาความอดทนอดกลั้นมาเป็นอาวุธ ที่ทรงประสิทธิภาพในการต่อกรกับเหล่าหมู่มารที่ได้แฝงตัวมาในคราบของนักบุญไม่ว่าจะมาในรูปลักษณ์ของผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ที่ได้ให้การรักษาผู้ป่วยทางจิตจำนวนหนึ่งโดยที่ผู้คนเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด แต่ถ้าเราจะมองใน อีกแง่มุมหนึ่งเขาผู้นี้ ได้สิทธิประโยชน์จากการบันทึกภาพชีวิตของผู้คนเหล่านั้นเพื่อนำมาอัปโหลดหารายได้จากยอดวิวของช่อง YouTube เช่นเดียวกัน มารบางตนถึงกับตั้งชมรมเพื่อสร้างมูลค่าให้กับตัวเองโดยประกาศว่าตนคือผู้ที่พร้อมจะปกป้องใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อ แต่ สิ่งที่ท่านประธานได้กระทำกับลุงพลในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการฟ้องแหลกแจกคดีจนตำรวจ ยังส่ายหน้า ทั้งๆที่หลายคดีที่ดำเนินการยื่นฟ้องลุงไปนั้นไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไม่น่าจะกลายเป็นคดีขึ้นมาได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะ ต้องการล้างแค้น ในเรื่องส่วนตัวดังนั้นจึงเห็นสมควรที่จะดำเนินการเปลี่ยนชื่อชมรมใหม่ว่าชมรมเพื่อร่วมผสมโรงรุมสกรรมเหยื่อผู้บริสุทธิ์เสียมากกว่าความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับทนายสมเกียรติโรจนวรกมลเมื่อ 30 ปีก่อนผมรู้จักรุ่นพี่แกกว่าหลายปี ท่านเชื้อจีนสูงใหญ่ แต่คล่องแคล่วทำงานเร็วอารมณ์ดีชอบพูดขำขันจริงใจเสียดายท่านจากไป10 กว่าปีแล้ว เห็นทนายสมเกียรติครั้งแรก ตอนตามลุงพลไปโรงพักต่อมาท่านปรากฏตัวเสมอ มีไลฟ์สดทาง YouTube บ้างฝ่ายตรงข้ามลุงเหน็บแนมว่าทนายหิวแสง จากทนายภูธรรู้จักกันในท้องถิ่นวันนี้ทนายหิวแสงดังในฐานะทนายซื่อตรงจริงใจ รับผิดชอบงานอยู่อันดับหนึ่งของประเทศ ถ้านับแค่ทนายดัง อยู่อันดับ 1-5 แล้วล่ะทนายชอบฉายาหิวแสงแล้ว คนตั้งคงอกแตกให้ร้ายกลับดีสัก4 วันมานี้เห็นทนาย มากกอกเอาเงินส่วนแบ่งค่าขายชามาดี้พีชมาแจกยูทูบเบอร์ ได้เห็นท่าทางการพูดจาของทนายซึ่งทำงานควักเงิน ขีดเขียนกระฉับกระเฉงพูดคุยขำๆมีลูกอำล้อเล่นพร้อมหัวเราะกับยูทูบเบอร์รู้ได้เลยว่าทนายจริงใจน่าคบ น่านับถือแม้มีเชื้อจีนก็ติดดินพอสมควรลุยๆทำให้นึกถึงรุ่นพี่ที่นับถือคนนั้น ท่านทั้งสองคล้ายกันมากฝากทนายนิดเดียวเวลาพาลุงไปเกี่ยวกับคดีอื่นๆจะมีคนมาให้กำลังใจ จาก ที่ใกล้และมาจากไกลๆทนายต้องจัดเวลาให้ลุงสัก 5-10 นาทีเพื่อแสดงน้ำใจทักทายคนมีน้ำใจมาให้กำลังใจเหล่านั้น ทั้งไปและกลับฝากไว้นะ พวกเขามาให้กำลังใจเราต้องมีน้ำใจ ยกมือทักทายตอบสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของคุณวีระและแฟนคลับของลุงพล และทนายสมเกียรตินะครับคนแรกบอกว่ารู้สึกดีใจที่ลุงมีทนายดีๆมาคอยให้คำปรึกษาอยู่เคียงข้างรักทนายสมเกียรติด้วยคนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะพี่วีระ พ่อเอกก็เป็นนักกฎหมายค่ะ ท่านเสียไปนานแล้ว พ่อจะเป็นอะไรที่เหมือนพี่วีระแนวคิดเชิงบวก ชอบความถูกต้องยุติธรรมค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณบทความดีๆมีพลังความอบอุ่นนี้ค่ะคุณวีระหลงสมบุญขออนุญาตนะคะถัดมานะครับบอกว่าชอบทุกบทความที่ท่านวีระเขียนค่ะติดตามตลอดถัดมานะครับบอกว่า รักนับถือคุณทนายจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ติดตามท่านวีระมาตลอดนะคะชื่นชมมากค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขี้ยวเป็นเพชรเกร็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานเจอสุดสาครอิคคิวไปเป็นไง จุก จะอวยเฮียก็อวยไปอย่ามายุ่งกับผมจำไว้ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนนะครับที่เป็นแฟนคลับของลุงพลและแฟนคลับของทนายสมเกียรติเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายนะครับคนแรกบอกว่าฝีมือคนละระดับ กันอย่าบังอาจเทียบรุ่นไม่เจ๋งจริงท่านทนายไม่ออกมาพูดหรอกค่ะ ผู้ยึดถือความถูกต้องบนพื้นฐานของความจริงค่ะ ปรมาจารย์ตักหมอค่ะถัดมานะครับบอกว่าอย่าไปเสียเวลาอย่าไปให้ค่าเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าอ่านตามโพสต์เห็นภาพเลยค่ะ ตะกวดสกปรกถัดมานะครับบอกว่าเสียดายความรู้ที่เรียนมา แต่ต้องเดินตามจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าติดตามข่าวจากทนายทุกวันค่ะบวกหนึ่งค่ะกำลังใจช่วยกันปกป้องศักดิ์ศรีชาวอีสานอย่าให้ใครข่มเหงถัดมานะครับบอกว่าเจอหมัดท่านทนายหงายหลังไปไม่เป็นเลยทีนี้ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า มันตัวอะไรมันเหมือนกับตัวกินไก่แน่เลยถัดมานะครับบอกว่า สมน้ำหน้า มันแน่ ซุมปาหมอจุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่า เขี้ยวเป็นเพชรเกร็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานใช่เฮ่เปล่าคะถัดมานะครับบอกว่าท่านพูดถึงสัตว์ในตำนานใช่ไหมคะ ม้าดีดกะโหลกเอ้ยมือลั่นม้านิลมังกร ถัดมานะครับบอกว่าชอบค่ะ คนมีความคิดหรือเท่าแก่ใหญ่เขาจะไม่เอาคนแบบนี้ไปร่วมตระกูลจะเอาไปแค่คนรับใช้ ถัดมานะครับบอกว่าทนายของจริงพวกปลอมๆปากดีระวัง เห็นหน้ายิ้มฮ่าฮ่าฮ่าจมเขี้ยวนะคะถัดมานะครับบอกว่า ไม่น่าอยู่ในร่างมนุษย์เลยค่ะท่าน เสียชาติเกิด โอ้ยนอ เห็นนางด่าทีน่ะ ผีจุดๆๆหรือคน ถัดมานะครับบอกว่า ถ้ามีอาชีพเสริม แนะนำคุณทนายเล่นตลกเลยค่ะ ให้ชิดเป็นเลขา ให้โจ้กกอกเป็นเหรัญยิก ปังแน่นอนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เพจเน่าๆแยกแยะไม่ออก เอาคดีคนใส่ร้ายไปโยงกับเรื่องน้อง เกี่ยวกันไหม คนสวย ถัดมานะครับบอกว่า ม้านินมังกรนี่ คุณทนาย ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนโดนชีเปลือยหลอก ถัดมานะครับบอกว่าจัดไปค่ะ จับเอาลิ้นที่แผลบๆอยู่มาตัดทิ้งหน่อย เผื่อสมองจะงอกขึ้นมาบ้าง ถัดมานะครับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า หน้ายับ รอยพับ กาเพียบ แยกเขี้ยวเหมือนปอบจริงๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เราไม่ใช่คนอีสาน แต่เราก็รักคนอีสานและสิ่งดีงามของคนถิ่นอีสาน แต่มาเสียความรู้สึก คนอีสานบางคนที่ความรู้ดีๆ ที่ติดตามหลังคนที่ดูถูก และถิ่นอีสานบ้านเกิดของตัวเองคิดได้ไงไม่อายบ้างหรือ อย่างน้อยเลือดอีสานก็อยู่ในของคุณนะ ให้คนอื่นมาย่ำยีบ้านเกิดของตัวเองได้ เฮ้อ